ครับสวัสดีครับวันนี้ก็
เหนื่อยไม่เลยไม่ลง
มาอยู่ที่แหลมพรหมเทพนะครับ
เข้าเรือดีกว่า
แล้วก็วันนี้ตอนเที่ยงเลยนะครับกำลังแบบร้อนมากๆเลย นะครับก็มากับพี่แซมครับนี่ ก็จะลองตีแคโรดูก่อนนะครับ ว่าถ้ามีตัวก็จะตีกันไปสักพักหนึ่งแต่หลักๆผมเตรียม เหยื่อปลาทูมาแล้วเผื่อไม่รอดก็จะเล่นเป็นหน้าดินแทนครับ คันวันนี้ก็เอาคัน กลางๆมานะครับ
น้ำนี้ถึง
กับคันอาจิมา เดี๋ยวลองดูกันครับ ผมจะลงนี่ผมอยู่ตรง
มี งาเยอะ
ฝั่งขวาของ
แบกมาก็ ตก
แหลมพรหมเทพนะครับหลบลมเพราะว่าวันนี้ลมมันแรงมาก
แล้วก็เหยื่อปลา
นะครับ มาลองดูกันครับวันนี้
คอนแถวนั้นเดี๋ยว
โอเคนะครับไม้แรกก็โดนแล้วครับตัวนี้ โอ้กัดน้อนยางหายไปเลยนะครับตัวนี้ โอเคครับจะตกกันต่อนะครับ แปลกๆเลยนะอาจารย์ แต่ว่าครับพี่แซมในหมึกเลยครับไซส์สวยด้วย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วหมึกตัวแรก เปลี่ยนแนวมาตกหมึกไม้แรกโดนเลยต้องขอบคุณพี่ชายที่ ให้โยมา ตกหน้าดินมา ขาดเป็น10แล้วนี่ได้ โย สุดหมานของพี่ชายมา โอ้โหไม้แรกนะตัวนี้น่าจะ3 ขีด 4 ขีดได้นะ มาแล้วมาแล้ว มองเห็นเปล่า
ไปแล้วนะครับพี่แซมได้ตัวแล้ว
มาแล้วจ้า
โอ้โห
น้องหมึกแห่งแหลมพรหมเทพครับตัวที่สอง
หมายแล้วนะครับพี่แซม
ตัวนี้เขียว โอ้ ตัวที่สามนะครับเป็น
เลยครับ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ แซมนะครับผลงานพี่แซมหมดเลย ปลาหมึก3ตัว ผมได้ปลาแค่2ตัวครับในน้ำ ไม่รู้เป็นไรไม่เคยกินเลย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวกลับนะครับ มากนะครับที่รับชมครับ